คุณแม่ที่มีลูกเล็ก อายุตั้งแต่ทารกแรกเกิดจนถึง 2 เดือน เด็กในวัยนี้นะคะสมองนะคะที่เรียนรู้ในเรื่องของนาฬิกาชีวิตของลูกเนี่ยค่ะ ยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่จะยังไม่รู้นะ ว่าอะไรคือกลางวัน อะไรคือกลางคืน วงจรการหลับนอนของเขาจะเป็นวงจรที่หลับๆตื่นๆ โดยทั่วไปแล้วก็จะมีวงจรการนอนเหมือนกับอยู่ที่อยู่ในท้องของคุณแม่ ตอนที่อยู่ในท้องของคุณแม่เป็นไงคะ ตอนกลางวันแม่ทำงานก็จะไม่ค่อยดิ้นหรือว่าก็ดิ้นแหละแต่ว่าจะดิ้นไม่ค่อยเยอะมาก แต่เวลาตอนคุณแม่ล้มตัวลงนอนหรือนอนเท่านั้นแหละหรือว่าช่วงดึกๆ โอ้โห ดิ้นไม่ไหวเลยจะเจอว่าเด็กทารกแรกเกิดจนถึงประมาณ 2 เดือน จะเจอในเรื่องของวงจรการหลับนอนที่ จะเป็นออกแนวหลับๆตื่นๆ เราสามารถฝึกลูกได้ ฝึกให้ลูกค่ะ รู้จักกลางวันกลางคืนได้ ตั้งแต่ในท้องเพื่อที่ให้ลูกเราอะคลอดมา และมีการวงจรการหลับนอนที่โอเค ฝึกง่ายนะคะ ถ้าเราอะค่ะคลอดลูกมาแล้ว ภารกิจของเราก็คือว่าทารกแรกเกิดจนถึง 2 เดือน ยังไม่รู้จักกลางวันกลางคืน สิ่งที่คุณแม่นะคะ จะช่วยลูกได้คือสอนหรือว่าฝึกนะคะให้ลูกรู้จักกลางวันกลางคืน โดยแบบนี้ค่ะคุณแม่ ตอนกลางวันกลางวันเป็นยังไงคะชีวิตของเราคือมีแสงอาทิตย์ตื่นเช้ามาเปิดม่านนะคะให้ลูกได้มองเห็นนะแล้วก็บอกลูกว่านี่เช้าแล้วนะคะ คนดีของแม่นะคะหรือว่าถ้าคนในบ้านเยอะก็ต้องอุ้มลูกนะคะไปทักทายกับคนในบ้านคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนี่สวัสดีค่ะลูกนี่คนในบ้านนะคะตอนเช้าเราก็จะมีการพูดคุยกันแบบนี้ แล้วก็มีกิจวัตรประจำวันเกิดขึ้น เพราะว่าตอนกลางวันคือคนจะต้องทำกิจวัตรนึกออกไหมได้ยินเสียงล้างจานซักผ้าเสียงเด็กเล่นเสียงไก่อะไรพวกนี้ค่ะ ลูกก็จะรู้แล้วว่าอ๋ออันนี้คือกลางวันกลางวันคือจะมีแสงนะคะมีแสงพระอาทิตย์มีเสียงมีกิจกรรมต่างๆนึกออกไหมคะอันนี้ลูกรู้แล้วว่านี่คือกลางวัน ขณะเดียวกันตอนกลางคืน ตอนกลางคืนเป็นยังไงคะมืด ถ้าอยากให้ลูกรู้ว่านี่คือกลางคืนคือมืดหรือสลัวที่สุดที่จะสลัวได้ เงียบเบาสนิทนึกออกไหมเราฝึกลูกแบบนี้นะคะเพื่อให้ลูกรู้ก่อนว่าอันนี้คือกลางวัน ให้ลูกรู้ก่อนว่านี่คือกลางคืน เพื่อที่ทำให้นาฬิกาชีวิตของลูกเนี่ยค่ะ มันค่อยๆเรียนรู้ว่าอ๋อโอเคนี่คือกลางวันนี่คือกลางคืนโอเคไหมทีนี้ถ้าเราฝึกแบบนี้นะคะ ผ่านไปประมาณเดือนครึ่งถึง 2 เดือน ลูกจะเริ่มรู้แล้วค่ะว่าอ๋อนี่คือกลางวันกลางวันฉันต้องเล่นฉันต้องกินนม ฉันต้องฝึกพัฒนาการกลางคืนฉันต้องนอนนะทีนี้พอลูกรู้จักกลางวันกลางคืนเป็นยังไงคะเราก็จะฝึกให้ลูกสามารถนอนกลางวันได้ บางทีลูกจะตื่นบ่อย ตื่นบ่อยเพราะอะไรนะคะในส่วนของตรงนี้คือ 1 เด็กก็คือยังคงมีความที่กระเพาะเล็กเนาะกระเพาะของเด็กในวัยนี้ค่ะ1 เดือน 2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจึงเดียวรับนมได้แค่มื้อละประมาณแม็กซ์สุดไม่เกิน 4 ออนนะคะจะกินนมได้รอบละประมาณ 2-4 ออนและถ้าสมมติว่ากินนมแม่นมแม่ก็ย่อยง่ายกินเสร็จปุ๊บย่อยหมดนะคะหิวนะคะก็เลยจะต้องแบบตื่นขึ้นมากินนมบ่อยเพราะฉะนั้นก็คือว่าในส่วนของตรงนี้เช็คก่อนลูกหิวไหมถ้าหิวก็คือให้กินนมนะคะให้อิ่มแค่นั้นเองอย่าให้หลับคาเต้า เด็กบางคนขี้เซานะคะกินนมไปแล้วก็หลับคาเต้าก็จะทำให้ได้ปริมาณน้ำนมไม่เพียงพอพอวางลงนอนนอนแป๊บๆก็ตื่นขึ้นมากินนม เพราะฉะนั้นเช็คตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็โดยรวมทั่วไปก็คือดูเรื่องของความสุขสบายของลูกด้วยเช่นบอกว่าท้องอืดไหมเด็กอ่ะจะมีปัญหาเรื่องท้องอืดได้บ่อยเพราะฉะนั้นจะแก้ปัญหาเรื่องท้องอืดของลูกคือ กินนมไปจับเรอไปกินนมเสร็จจับเรอมาหาหีมีติดบ้านไว้นะคะเนาะ ยาเซเมติโคนนะคะแอร์เอ็กเด็กนะคะมีติดบ้านไว้นะคะก็จะเบาใจนวดท้องลูกวนไปนะคะแล้วก็ที่เหลือก็คือบรรยากาศให้มันเอื้อต่อการนอนต้องมืดเพราะความมืดนะคะมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่าเมลาโทนินส่งเสริมให้หลับได้ดีขึ้นหรือไม่ก็คือสลัวให้ได้มากที่สุดเสียงเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ต่อให้ลูกตื่นไม่ว่าจะอะไรใดๆก็ตามแต่อุ้มลูกแนบอกความมืดบอกว่าโอ้คนดีตอนนี้ดึกแล้วนะ ดึกแล้วนะลูกดูแลในเรื่องของความแบบร้อนความหนาวความแฉะนะคะโดยรวมนะคะของลูกเดี๋ยวก็จะดีขึ้นตามลำดับนะคะอันนี้ตอบให้แล้วนะคะ